สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะมาพาน้องๆนะครับทำระบบเก็บรายชื่อเพื่อนในห้องนะครับ หรือว่า FriendShrip นะครับ <laughs> ก็นึกถึงสมัยจะเรียนจบเนาะก็จะมาเขียนเสื้อกันนะครับ ก็จะมีสมุด FriendShrip มาเขียนนะฮะเขียนนู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อที่จะ อธิบายเรื่องราวความสนิทสนมกันนะครับ ผมก็ออกแบบ Database ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็มี field ประมาณนี้นะครับ ไอ ดี ชื่อ ชื่อเล่นเพศ วันเกิด มีรูป เบอร์โทร Facebook ไลน์ TikTok YouTube งานอดิเรก แล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้จะ ยังไงล่ะ ยังไม่ได้ใส่ remark ของอ่า field นะครับ ถ้าใส่ remark ของ field มันก็จะ อ่า มีความสามารถเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ เดี๋ยวผมเอาลอง อ่า ธรรมดาธรรมดาให้ดูก่อนนะครับ เขียนแบบไม่ต้องเขียนนะครับ <laughs> เบื้องต้นเลยเราก็สร้าง Database เนาะ อ๋อผมยังโบราณอยู่นะ ผมใช้อ่า AppServ นะครับ ข้อดีของ AppServ ก็คือเวลา Export นะครับลอง Export ดู ส่งออกตารางนี้ มาเป็นไฟล์ ก็ลงมือเลยนะครับ ปั๊บ มันก็จะมาอยู่หน้าจออย่างนี้ ข้อดีของ AppServ ก็คือเวลาเรา Export ออกมา field ไหน Auto Increment มันก็จะอยู่ใน ในนี้เลยนะครับ แต่ XAMPP อ่ะไอตัว XAMPP นะครับ มันจะไม่มาแบบนี้เนาะ มันจะมาสูตรแค่นี้ not null auto increment อย่างเงี้ย มันก็จะมา ใส่ทีหลังนะครับ ซึ่งผมว่าอันเนี้ย มันง่ายดี หลังจากเรา export ออกมาเราก็จะได้โค้ด mysql นะครับ โค้ด เอส คิว แอล คำสั่ง เอส คิว แอล นะ เราก็ copy นะครับ copy เนาะ มาดูนะครับว่ามันจะง่ายขนาดไหน ผมก็ใส่ไปเลยนะครับ มาเข้าเว็บ codefather ดอท คอม นะครับ ก็เป็นเว็บสำหรับ เอามาสร้าง ระบบจัดการพวก เนี่ยนะข้อมูลนะครับ ก็เอาอันเมื่อกี้นะครับมาวางนะครับ ชื่อตาราง my friend นะครับ create ไปหนึ่งที ปึ๊บ ตาราง my friend แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเอา เสร็จแล้วก็กด next นะครับ ปึ๊บนี่ field มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะ เราก็เลือกนะ ถ้าเป็น auto increment นะครับ ระบบมันก็จะตรวจเจอ อันนี้ก็จะเป็นอัตโนมัติเป็น primary key นะครับ ตัวนี้ ไม่ให้ request อ่า สามารถเว้นว่างได้ อ่า ทีนี้เราก็มาเลือก text นะ full name ก็เป็น text nickname ก็เป็น text นะครับ gender ก็เป็น gender เนาะ ผมให้มันเป็น อ่า radio button แล้วกัน ให้เลือกเอา เอามาสองอัน เป็นชายเนาะ อ่า ข้างซ้ายก็เป็นค่า value มันนะครับ ข้างขวาเป็นค่าที่มันโชว์ หญิงนะครับ อ่ะก๊อปเลย อ่า เสร็จแล้วก็อัปเดต อ่า ทีนี้ date ก็เป็น อ่า ระบบมันก็จะตรวจเจอว่าเป็นแบบวันที่ picture picture ก็เป็นเอาเป็นรูปนะครับ เผื่อเราอยากอัปโหลดรูป อ่า เบอร์โทร เบอร์โทรก็เป็น อ่า text ธรรมดา Facebook Line TikTok YouTube อันนี้ อ่า งานอดิเรก หรือว่าเราอยากจะ เออ ไอหมอนี่มันชอบอะไรอะไรเงี้ยนะครับ เราเป็น text area นะครับ เพื่อที่จะได้กรอกข้อมูลหลายบรรทัด อันนี้ก็เหมือนกัน text area นะครับ อ่า หลังจากตั้งค่าตรงนี้เสร็จ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ ว่าจะให้มัน อ่า โชว์อันไหน แล้วก็อันไหนว่างได้ อันไหนว่างไม่ได้นะครับ full name กับ nickname นะครับ ห้ามว่าง เพศก็ไม่เป็นไร มันบังคับอยู่แล้ว วันเกิดด้วย วันเกิดห้ามว่าง รูปนี้ก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เบอร์โทร บางคนก็ไม่มีเบอร์โทร ไม่รู้ว่ายังไงนะ เอาเบอร์โทรด้วยแล้วกันนะครับ อ่า เบอร์โทร บางคนไม่ค่อยเล่นเฟซ เราก็ไม่ต้องเอาเนาะ picture เพศ นะเอาสักสี่ห้าอันครับ TikTok YouTube อ่า งานอดิเรก อ่า เอาไหมนะ Facebook ด้วยแล้วกัน <laughs> เอา Facebook ตั้งค่าแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ Export เลยนะครับ ปึ้ง อ่า มันก็จะมาหน้านี้นะครับ เราก็มาเลื่อนดู Friendship ของเราเนาะ ถ้าเราสร้างเป็นโปรเจกต์ใหม่ เราก็ต้องโหลดตัวนี้นะครับ ตัวไฟล์ระบบมันนะ คลิกไปหนึ่งที มันก็จะโหลดลงมา แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ ชื่อว่า friendship F R I E N D S H R I P อ่ะ friendship อ่าเสร็จแล้วเราก็โหลดเลือกโหลดตัว export dot rar นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ my friend นะครับ แล้วก็โหลดมาไว้โฟลเดอร์เดียวกันนี่แหละ แล้วก็ my friend modal นะครับ อ่าสองอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นกระบวนการสร้างโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูตรงหน้าแรกของเราตรงนี้นะ friendship นี่มันก็จะมีแบบนี้ แล้วก็แตกไฟล์ตัวนี้ออกมานะครับ มันจะมีเนี่ยไฟล์ที่สำคัญสำคัญอยู่ในนี้ แตกไฟล์ออกมา extract here ปึ้ง เสร็จแล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งไปได้เลยอ่ะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ก๊อปโฟลเดอร์นี้ปล่อยไว้ในห้อง ดับเบิลยู ดับเบิลยู ของเรานะครับ cut ไปเลย ดับเบิลยู ดับเบิลยู ของผมอยู่ได D AppServ นี่ห้อง ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วก็วางไปเลย นี่นะครับ Friendship ขึ้นมาแล้ว สิ่งที่เราจะแก้ก็คือไฟล์ condb นี้นะครับ แก้ให้มันถูก Database ของเราชื่อว่า Friendship อ่าว่าจะก๊อปเอา Friendship นะครับ Database Password ไม่มี ชื่อตารางชื่อ Database ชื่อว่า Friendship โอเคนะครับ localhost root password ไม่มี Database ชื่อ Friendship อ่าจะเป็น MySQLi นะครับ ในการใช้งานนะครับทีนี้เราก็รันเลยนะครับ ยังไม่ได้เขียนโค้ดเลยนะ แค่แก้ชื่อ Database เฉยๆอ่าแล้วก็เข้าไปที่ localhost นะครับ ตามด้วยโฟลเดอร์ของเรา friendship f r i e n d s h r i p friendship อ่านี่นะครับ มันก็จะมาหน้านี้ นี่เนาะ เสร็จแล้วเราก็กดไฟล์อ่า myfriend dot php นะครับอ้าวลายหนึ่งห้าเก้าเกิดอะไรขึ้น my friend ลายหนึ่งห้าเก้านะครับ เดี๋ยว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 ผมขอดูก่อนนะครับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้ามีอะไรสิบสามเท่ากับศูนย์ <laughs> อะไรเนี่ย เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมายังไง อืม อันนี้ password อ๋อ ไม่ใช่ดิ ผมมี password หนึ่งถึงเก้านี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เออ ลืม อ่ะ เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ อ่า โอเคนะครับ มันก็จะมาหน้าแบบนี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างไม่ได้เพิ่มอะไร เราก็กดเพิ่มนะครับ full name ก็นายสมคิด จิตดีอ่าชื่อว่าไอคิด เพศชาย วันเดือนปีเกิด ก็สุ่มๆไปนะครับอ่ารูปภาพ รูปภาพเอาไหม เอาหน่อยนึง เอารูปภาพไอ้สมคิดมันเหมือนมีเบอร์โทรอ่ะอันไหนจำเป็น ถ้าเรากรอกยังไม่ครบ ถ้าเรามากดอย่างเงี้ย มันก็จะบอกให้กรอกตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนนะครับศูนย์แปดอะไรก็ว่าไปนะครับ หมดหรือยัง อ่า Facebook ด้วย Facebook ชื่อว่า สมคิดหนึ่งเก้าเก้าสอง ไลน์ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อะใส่ไปด้วยเหมือนกันหมดเลย hobby ไอ้นี่มันชอบอ่าเล่นเกมในห้อง <laughs> หมายเหตุก็เอออ่าเล่นเกมเก่งมาก อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มไปเสร็จสมบูรณ์อ่ามันก็จะเพิ่มมาตรงนี้นะครับเราคลิกเข้าไปอ่านะครับ ก็จะพร้อมประมาณนี้เลยอ่าเพิ่มอีกสักคนสิ สมศรี สมศรี เก้าเก้าสองอ่า nickname แม่สีเรือนผู้หญิงอ่าวันเกิดก็สุ่มๆหน่อยนึงนะครับ รูปภาพก็อ่าดอกไม้แล้วกันอ่าเบอร์โทร Facebook สมศรีหนึ่งเก้าเก้าสองอีกแล้วครับท่านไลน์ไม่มีก็ไม่ใส่นะครับ YouTube ไม่มีก็ไม่ใส่ สมศรีนี่ชอบทำอาหาร ทำอาหารเก่ง มาก ได้สมศรีเนี่ยชอบ ชอบทำ อาหารมาแจกเพื่อน อ่ะประมาณนี้นะครับ ไม่รู้จะใส่อะไร ฟึบอ่าเพิ่มข้อมูลเสร็จแล้วนี่ก็ได้มาสอง สองอัน เสร็จแล้วเราอยากจะแก้ สมศรี หนึ่งเก้าเก้าสองเนาะสกุลอะไรสมศรี มีเฮ อ่ะ อยากจะเปลี่ยนรูปก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเป็นดอกสีแดงๆนี้ แก้ไขอ่ะลองเข้าไปดู อ่ะเป็นดอกนี้เป็นมีเฮแล้วนะครับ อยากจะลบก็ลบได้นะอยากจะค้นหาก็ค้นหาได้นะครับ อ่าค้นหาได้ทั้งทุก field เลยนะทั้ง full name nickname birth date ทั้งหมดเนี้ยค้นหาได้หมด อ่า เอาสี อ่าค้นหาคำว่าสี ถ้าเราอยากจะย้อนกลับเราทำยังไงกดปุ่มนี้ <laughs> แล้วถ้าเรา เอาสอเสือล่ะค้นหาสอเสือ สอเสือมันก็จะมาทั้งหมดเพราะมีสอเสือทั้งหมด อ่า อ๋อ อ๋ออันนี้ชื่อคิด nickname นะครับ อ่ะ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับแล้วเรายังไม่ได้เขียนโค้ดสักตัวเลยนะ นี่เปิดมาดูมันก็จะมีสอง field แบบนี้นะครับ อ่าโอเคต่อไป ผมจะลองแก้ อ่าพวกนี้นะครับเพราะว่า อ่าทีแรกผมยังไม่ได้ใส่คอมเมนต์ให้มันนะ มันก็เลยเป็น อ่าเนี่ย มันก็เลยเอาชื่อของอ่า field เนี้ยมาโชว์แต่ถ้าเราใส่คอมเมนต์ให้แต่ละ field นะครับมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ผมก็จะติ๊กทั้งหมดแล้วก็แก้ไขนะครับ มาใส่คอมเมนต์ให้มันนะครับ รหัสละกัน อันนี้ก็เป็น ชื่อ นามสกุล อันนี้ชื่อเล่น เหมือนจะมีอะไรเกินมาชื่อเล่น เพศ โอเค วันเกิด รูป อ่าเบอร์โทร เบอร์โทรนะครับ Facebook ก็ก๊อปเอาเลยแล้วกัน Facebook ไม่ต้องใส่ก็ได้นี่เนาะถ้าเราไม่ใส่ มันก็จะ เออมันก็จะทับศัพท์ไป อันนี้งานอดิเรก อดิเรก อันนี้ เพิ่มเติม ที่ถ้าเราใส่ ไม่แน่ใจนะว่ามัน จะได้หรือเปล่า เอาใส่ไปแล้วกัน Facebook ก็ Facebook ให้มันโชว์เป็น Facebook อ่ะ ไม่แน่ใจผมก็ยังไม่เคยลองว่าถ้าไม่ใส่มันจะขึ้นอะไร แบบว่าใส่บ้างไม่ใส่บ้างอะไรเงี้ยนะ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะใส่หมายเหตุคอมเมนต์ให้มันตรงนี้ เรากดบันทึกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ส่งออกใหม่นะครับ รอบนี้จะเป็น field แบบมีคอมเมนต์นะครับ อ่า ปึ๊บ ทับไปเลย นี่มันก็จะมีคอมเมนต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็ก๊อป ก๊อปเอาคำสั่ง เอส คิว แอล ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดหน้านี้ไปก่อน กลับย้อนกลับไปหน้า ตารางนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้ามันมีตารางอยู่แล้วมันจะแอดไม่เข้านะครับ เราต้องไปเปลี่ยนชื่อตาราง หลังจากนั้นผมก็มาแก้แล้ว มันสามารถอัปเดตตารางได้นะครับ ลองดู ใส่ไปแล้วนะครับ อันที่มีคอมเมนต์เนาะ กด ปึ้ง อ่า เสร็จแล้วก็เลือก แล้วก็ next ไป เห็นไหมครับ มันก็จะมีรหัสอะไรนี่ ที่เป็นภาษาไทยขึ้นมาข้างหลังวงเล็บนะครับ อ่า อ่า แล้วก็ ทำเหมือนเดิมครับ ชื่อ nickname gender gender เอาเป็น checkbox ไม่ได้ radio button นี่แหละ หรือจะเอาแบบ อ่า เมนูแบบ ให้เลือกเอาก็ได้นะครับ อ่ะทำไมดู ชาย เอาชาย ชาย เอาหญิง หญิง โอเค อันนี้เป็นแบบ select box นะ เมื่อกี้รอบแรกเนี่ยเป็นแบบ check box date picture picture เราก็เอารูปภาพ รูปภาพ แล้วก็เบอร์โทร Facebook Line ไอ ดี TikTok YouTube อันนี้เป็น text area อ่า เสร็จแล้วก็ full name nickname อ่า วันเกิด เบอร์โทร เอา เพศด้วยแล้วกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ export code ไปเลย อ่า มันก็จะมาแบบนี้แหละ เราก็จะ โหลดไปใหม่ ให้หน้าจอ โหลดไปไว้หน้าจอนะครับ ผมก็จะปิดตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวมันจะทับกัน นี่ก็จะได้ไฟล์มาสองไฟล์นะครับ ก๊อป คัดไปเลยแล้วกัน เอาก๊อปไปแล้วกัน แล้วก็มาวางทับตัวนี้นะครับ ตัวที่มันมีอยู่เดิม สังเกตว่ามันจะเป็นหน้าแบบนี้นะ ต่อไปมันก็จะเป็นภาษาไทยนะตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราแก้ไข Copy and Replace ปึ้ง Refresh หนึ่งที มันก็ไปอยู่ลายห้าร้อยห้าเก้าเหมือนเดิมนะครับ มันมีอะไรแปลกๆขึ้นมา เอ้ย ร้อยห้าสิบเก้าลายร้อยห้าสิบเก้า อันนี้นะครับ ไม่รู้อะไรขึ้นมา อ่า ลบออก แล้วก็ refresh ใหม่หนึ่งที อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ อ่า เวลาเราเพิ่มมันก็จะเป็นภาษาไทยขึ้นมา อ่า ดูสวยงาม อืม นี่ครับ สามารถแก้ไขได้ คือ คือการอัปเดต อัปเดต Database นะครับ ว่าสมมุติเราอยากจะเพิ่ม สมมุติอยู่ดีๆ เราอยากจะเพิ่ม เอ้ย เราต้องเพิ่ม field นั้นอันนี้เราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนชื่อตารางเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับ ระบบเก็บข้อมูลเพื่อนเพื่อนในห้องอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใครจะเอาไปพัฒนาต่อยอด ผมว่ามันก็มีประโยชน์อยู่นะ <laughs> อย่างสมมติสมัยเรียนม หก อย่างเรียนจะจบเงี้ย ถ้าเรามีเว็บเว็บหนึ่งเอาไว้เก็บเพื่อนครับ เก็บภาพเก็บอะไรนะครับ ถ้ามีฟังก์ชันแชทกันด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะเลยนะครับ อ่า เวลาจะมีงานอะอะไรสักอย่างแล้วก็โพสต์เข้าไปในกลุ่มก็เด้งแจ้งเตือน สามารถเอาไปเพิ่มต่อยอดได้นะครับไอ้พวกนี้เนาะ เราก็จะได้เห็นรูปเพื่อนๆนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ไม่ยาก ใช้ไม่ยากนะครับ ถ้าใครอยากได้โค้ดที่ผมทำไว้เนี่ย ทักเข้ามาขอได้นะครับตัวนี้ ไฟล์นิดเดียว ไฟล์อยู่ที่สองเมกเอง ก็ประมาณนี้ครับ การทำก็ง่ายๆ เบื้องต้นเราก็ทำ Database เนาะ สร้าง Database ขึ้นมาแล้วก็ส่งออกมา แล้วก็มาเข้าโปรแกรมนี้นะครับ codefather dot com นี้นะครับ แล้วก็เจนออกมาเป็นโค้ดเป็นไฟล์ได้มาแบบนี้ ออกมาแบบนี้แล้วก็โหลดไป ก็ใช้งานได้เลย ยังไม่ได้เขียนโค้ดสักตัวนะครับ แต่ระบบมีบั๊กหน่อยนึงตรงบรรทัดนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะไปแก้ แก้แป๊บเดียวก็จบครับ <laughs> มันมันมาได้ยังไง ก็โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับ นักศึกษาหรือว่าครูอาจารย์อะไรก็อยากจะเอาโค้ดไปศึกษา อยากจะเอาระบบไป test ก็ได้นะครับ ซึ่งโค้ดผมก็ไม่ได้มีอะไรวุ่นวายเลย อ่า ไฟล์นี้ก็เป็นเชื่อมต่อ Database นะครับ ก็ง่ายๆเลย ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ อีกไฟล์หนึ่งก็เป็นไฟล์ อ่า หน้าแสดงผลหน้านี้นะครับ หน้าหน้าเมนหลักมัน ที่ขึ้นมาดูมันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับนี่ไม่ได้มีอะไรวุ่นวายเลยนะครับ โค้ดก็ดูง่ายๆนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นตัวแปรอะไรก็ว่าไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเช็คว่าผู้ใช้มีการ submit ไหม ก็คือกดส่งข้อมูลนั่นแหละ ตัวนี้ก็จะเก็บตัวแปรจาก text นี่ก็มาเช็คว่าเป็นการ edit ใช่หรือไม่ อันนี้จะเป็นการ edit ในส่วนของรูปภาพนะครับ มันก็เลยมีส่วนนี้ขึ้นมานะครับ ใครไปไล่ไล่อ่านดูก็จะรู้นะครับ อ๋อ อันนี้ถ้า ไอ ดี มันว่างอยู่ให้ทำอะไรอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ถ้าเป็นรูปภาพถ้าส่งมาก็ให้ทำการ Copy แล้วก็ตัวแปร Picture มาเก็บชื่อรูปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการ edit ตัวแปรนี้เท่ากับนั่นไหม ถ้าเป็นค่าว่างก็แสดงว่าเพิ่มข้อมูล อ่าถ้าไม่ว่างก็เป็นการแก้ไขนะครับ ก็ไล่ลงมา นี่ก็จะเป็นส่วนของการลบ แล้วก็จะเป็นหน้าฟอร์มนะครับ ลูปข้อมูลออกมา อันนี้ก็จะเป็นหน้าของแบ่งหน้าเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นอของ Ajax นะครับ มี Ajax ด้วยเนาะ Ajax ใช้ตอนไหนก็ใช้ตอนนี่ครับ เด้งขึ้นมาแบบนี้ เด้งขึ้นมาแก้ไขในหน้านี้ โดยที่ไม่เปลี่ยนนะครับ เด้งขึ้นมาแบบนี้ เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ Ajax นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น modal นะครับ modal modal ผมก็อ่าน modal modal นะครับ modal นะครับ อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหน้าของอ่าหน้าของ modal นะครับ ของการแก้ไขนะครับ ส่วนของการแก้ไข ส่วนของการ delete ส่วนของการค้นหา ก็ไม่มีอะไรครับ ใครเข้ามาดูก็รู้ว่าตรงนี้ อ๋อ ส่ง action มา action เท่ากับ delete ใช่ไหม ถ้าใช่ก็ให้มันโชว์ modal ตัวลบ ถ้า action เท่ากับ edit ก็โชว์ modal ของไอตัวแก้ไข ส่ง ไอ ดี มาด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็โค้ดดูง่ายๆครับ <laughs> แบบว่าคนที่ไม่เก่งก็สามารถแกะได้นะครับ โค้ดผม ง่ายมากๆ ดูรู้รู้ได้แบบทุกบรรทัด อันนี้ทำอะไร อันนี้ทำอะไรนะครับ ก็โอเคนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ